หน้าหนาวใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กอย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวติดต่อกันสองสัปดาห์แล้วนะครับบางท่านก็เริ่มมีอาการทุเรียนนอกหนาวแล้วนะครับก็มีคำถามเข้ามาเยอะเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าบางท่านเนี่ยไปดูเขาแนะนำว่าว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับ ก็มาสอบถามผมนะครับหลายท่านเหมือนกันนะผมก็ตอบ ไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยใส่แบบปกตินะครับผมใส่อยู่ตลอดเวลาไม่ได้ไม่ได้พักนะครับผมจะใส่ปุ๋ยทุกวันหวยออกนะครับ สิบห้าวันครั้งนะครับคืองวดกลางเดือนงวดต้นเดือนนะครับผมก็ใส่อยู่ปกตินะครับงวดกลางเดือนผมจะใส่ตัวปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับผมก็ใส่ปกตินะงวดต้นเดือนผมก็ใส่ปุ๋ยเคมีก็เช่นเคยนะครับก่อนใส่นะครับปุ๋ยเคมีผมก็มาเดินสำรวจต้นทุเรียนผมก่อนนะครับนี่อย่างต้นนี้นะครับมันก็จะเป็นช่วงใบเพสลาดนะครับใบเพสลาดกำลังกลางแล้วนะครับใบก็ใหญ่ดีนะครับลักษณะใบก็สวยงามนะครับนี่ชุดนี้ก็ได้ห้าใบนะครับถ้าเป็นใบสองสีนะครับเข้ามองเข้ามาที่ต้นแล้วมีทั้งเขียวเข้มมีทั้งเขียวอ่อนนะครับผมก็จะเลือกใส่สูตรเสมอนั่นเองนะครับ ส่วนถ้ามองเข้ามามีแต่เขียวเข้มอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมจะเลือกใส่สูตรตัวหน้าสูงนะครับอันนี้เป็นปกติรอบปกติของผมนะครับ แม้ว่าช่วงอากาศหนาวจัดผมก็ไม่ได้เว้นนะครับผมก็ใส่ปกตินะครับแต่นะครับมันจะมีขั้นตอนที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับในแต่ละฤดูมันจะต่างกันนะครับช่วงหน้าหนาวกับช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมก็จะลดปริมาณลงมานะครับถามว่าผมกะเกณฑ์ชัดเจนไหมผมก็ไม่ได้ใช้วิธีการกะเกณฑ์ชัดเจนนะครับผมก็ใช้ช้อนนี่แหละครับโรยเอานะครับถ้าเราทำเป็นประจำอยู่แล้วเราทำบ่อยๆแล้วเราก็จะชินไปเองนะครับ ช่วงหน้าแล้งกับหน้าหนาวนะครับที่ผมต้องลดปริมาณปุ๋ยนะครับเพราะสาเหตุอะไรนะครับก็เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะครับกับช่วงหน้าหนาวนะครับมันเป็นช่วงอากาศแห้งนะครับมันไม่เหมือนช่วงหน้าฝนนะหน้าฝนมันเป็นอากาศชื้นนะครับมันเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าหนาวนะครับถ้าเราดูแลผิดวิธีนะครับถ้าเรายังใส่ปุ๋ยเยอะอยู่นะครับมันก็จะเกิดอาการเค็มปุ๋ยได้นะครับก็เพราะว่า หน้าดินมันแห้งนะครับน้ำมันน้อยนะครับเมื่อปุ๋ยลงไปสัมผัสกับพื้นดินนะครับความเข้มข้นของปุ๋ยมันจะเยอะขึ้นนะครับถ้าเราใส่ในปริมาณเยอะนะครับรับรองนะครับใบไหม้เค็มปุ๋ยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับในการใส่ปุ๋ยนะช่วงหน้าหนาวนี้เราก็ใส่ น้อยๆลงนะครับ แล้วก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยให้ท่านใส่ปุ๋ยให้มันห่างจากปลายทรงพุ่มไปสักเล็กน้อยนะครับ ปกตินะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยปลายทรงพุ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวเนี่ยด้านด้านในทรงพุ่มนะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวที่ใส่ด้านในทรงพุ่มท่านก็ต้องลดปริมาณลงนะครับ ให้มันน้อยลงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ปลายทรงพุ่มก็ให้ห่างออกมาจากปกติสักเล็กน้อยนะครับ สักหนึ่งคืบนะครับ เพื่อไม่ให้ความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยมันเยอะจนเกินไปนะครับ เนื่องว่าเนื่องจากว่าหน้าดินมันแห้งได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ เมื่อใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ท่านก็ควรลดน้ำนะครับ ยิ่งเป็นช่วงหน้าแล้งกับช่วง หน้าหนาวเนี่ยท่านควรที่จะลดน้ำให้มันเยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนะครับ ไปละลายความเข้มข้นของปุ๋ยของเรานะครับ ลดให้มันเยอะๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เว้นน้ำสองวันสามวันนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าในช่วงหน้าหนาวแล้วท่านใส่ปุ๋ยนะครับ ท่านควรที่จะลดน้ำให้มันถี่ขึ้นนะ อาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านห่างน้ำเกินไปนะครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีผล กับใบทุเรียนท่านได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวก็ไม่ปุ๋ยอีกนะครับ ของผมก็วันนี้ก็เลือกใส่สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอที่ผมใช้ก็เป็นสูตรสิบห้านะครับ ก็หาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรใกล้บ้านนะครับ ผมก็ซื้อแบบแบ่งขายนะครับสามกิโล ฮะเก้าสิบบาทนะ ช่วงนี้ปุ๋ยมันลดราคานะครับ เมื่อก่อนนะผมซื้อสามกิโลร้อยนะ ล่าสุดไปซื้อเนี่ยสามกิโลเก้าสิบบาทนะครับ ลดราคาลงมาครับ โอเคนะครับ วิธีการใส่ผมก็จะใช้ช้อนนี่นะครับ ปกตินะครับ ผมจะใส่อยู่ปลายทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ คืออยู่ใกล้กับปลายทรงพุ่มเลยนะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวผมจะขยับออกมาสักประมาณคืบหนึ่งนะครับ รัศมีนะครับ ก็โรยเหมือนเดิมนะครับ บางๆลงนะครับ ต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยผมจะใส่อยู่ที่ประมาณหกช้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมจะใส่อยู่ประมาณสี่ช้อนนะครับ โรยบางๆนะครับ ห่างๆเลยนะครับ เพื่อลดอาการ ใบไหม้เค็มปุ๋ยนะครับ เพราะว่าในช่วงอากาศหนาวนะครับ ใบมันจะคายน้ำเยอะกว่าช่วงฤดูอื่นนะครับ มันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ใบไหม้แล้วก็เป็นอาการไหม้แดดได้ง่ายนะครับ ใบมันจะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านต้องใส่ห่างๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ ไม่ได้คลุมดินนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้มันน้อยเยอะๆเลยนะครับ อย่างถ้าเป็นต้นสูงขนาดนี้นะครับ รัศมีทรงพุ่มขนาดนี้นะครับ ท่านใส่แค่สองช้อนโต๊ะก็พอนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่ได้คลุมดินนะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าดินมันจะแห้งได้ง่ายนั่นเองนะครับ ความเข้มข้นของปุ๋ยมันจะสูงได้เร็วนะครับ มันไม่เหมือนกับผมคลุมดินอย่างนี้นะครับ ผมคลุมดินอย่างนี้ความชื้นมันจะอยู่ได้นานนะครับ เพื่อความชื้นอยู่ได้นานนะครับ ความเข้มข้นมันก็จะน้อยลงนะครับ มันก็จะไม่มีผลกับใบทุเรียนของเรานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นนี้ผมก็ใส่แค่สี่ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งต้นนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ปกติผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ช้อนโต๊ะนะครับ เจ็ดแปด ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมก็จะใส่น้อยลงนะครับ ประมาณห้านะครับ นี่นะครับ ปกติก็ปลายทรงพุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ปลายทรงพุ่มนะ ผมจะใส่ห่างออกมาสักประมาณหนึ่งคืบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับโรยบางๆนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ไม่เปลืองนะครับ ของผมห้าสิบต้นเนี่ย ผมใส่อยู่ประมาณสี่กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เปลืองเลยนะครับ อ่าก็ ถ้าท่านปลูกเยอะนะครับ ท่านจะซื้อยกกระสอบก็ได้นะครับ แต่ผมผมซื้อแบบแบ่งขายนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยใช้ครั้งหนึ่งมันน้อยนะครับ ถ้าซื้อยกกระสอบเนี่ยโอ้กว่าจะหมดมันนานนะครับ กว่าจะหมดมันนาน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ของผมนะครับ ผมมีการคลุมดินด้วยฟางข้าวนะครับ ผมก็จะใส่ไปบนฟางเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรดน้ำทับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทุกวันใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะใช้โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับในการลดทับปุ๋ยไปด้วยนะครับ เพื่อนำพาธาตุอาหารเข้าไปสู่ระบบรากนะครับ เนื่องจากว่าช่วงหน้าหนาวนะครับ ระบบรากมัน ดูดกินธาตุอาหารได้น้อยอยู่แล้วนะครับ พวกจุลินทรีย์ในดินมันทำงานน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือเจ้าโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับในการนำพาธาตุอาหารเนี่ยเข้าไปสู่ระบบรากนะครับก็จะสังเกตได้ว่าต้นของผมนะครับ อาการก็ปกตินะครับ ในช่วงอากาศหนาวจัดนะครับ ใบก็ยังไม่มีอาการขาดธาตุอาหารนะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะไม่มีอาการนะครับ ใบก็ยังขยายได้แบบปกตินะครับ แล้วก็บางต้นนะครับ ก็ยังมีการแตกยอดได้อย่างปกตินั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปใส่อีกต้นหนึ่งด้านหลังนู้นนะครับไป อีกหนึ่งต้นนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ ผมจะใส่ปลายทรงพุ่มนะ ขยับออกมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็โรยไปเลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งช้อนนะครับโรยบางๆนะครับโรยบางๆห่างๆเลยนะครับ สองช้อนนะครับ สามช้อน สี่ช้อนกับเล็กน้อยนะครับสี่ช้อนกับอีกนิดนึงสี่ช้อนครึ่งประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กในช่วงอากาศหนาวของผมนะ หลังจากที่ผมหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับผมก็จะลดทับนะครับลดน้ำทับนะครับ ด้วย โพแทสเซียมฮิวเมตนะครับผสมมากับระบบสปริงเกอร์เลยนะครับในการลดทับปุ๋ยผมนะครับเพิ่มปริมาณนิดนึงนะครับในช่วงอากาศหนาวนะครับก็เข้ามาชมใบทุเรียนของผมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับใบก็ใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับใบก็ใหญ่นะครับใบก็เขียวนะครับอันนี้ก็กำลังจะเริ่ม เป็นใบแก่แล้วนะครับเป็นใบเพสลานะครับบางใบก็ยังกลางไม่หมดนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ ก็ ขอตอบคำถามนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับในช่วงหน้าหนาวนะ ใส่ปุ๋ยยังไงนะครับผมก็ใส่ปกตินะครับใส่ปกติเลยนะครับไม่ได้เยอะนะครับอย่างต้นขนาดนี้เนี่ยผมใส่สี่ช้อนครึ่งอย่างนี้นะครับก็ ไม่ได้เปลืองเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าผมใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับต้นขนาดนี้ผมใส่อยู่สี่ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับมันเยอะหรือเปล่านะครับแต่ที่ต้นทุเรียนผม งามนะครับงามได้นี่ครับผมก็ใช้ทั้งทางดินและทางใบนะครับ ครบถ้วนนะครับในการบำรุงเขานะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เขาจะคืนทุนของเราได้เร็วนะครับถ้าท่านไม่ใช้นะครับ ต้นทุเรียนของท่านอาจจะเติบโตดีนะครับดีกว่าผมก็ได้นะครับในบางพื้นที่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับสภาพดินสภาพอากาศสภาพแวดล้อมมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลมันก็จะต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับในแปลงดินร่วนปนทรายแบบผมนะครับก็ลองดูต้นของผมนะครับลองดูแนวทางของผมนะครับถ้าท่านคิดว่าโอเคนะครับแนวทางของผมดีแล้วนะครับก็ ยินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับสนใจก็สั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ